พี่หมีมันเร็วมากเพราะว่าเราไม่กดเบรกเลยสักแอะ
อืม
โอ้โหโคตรมัน ห้ามอยู่ห้ามอยู่
ภาพเหตุการณ์ก่อนหน้านี้
โอ้ยเกือบตาย โอ้ยเกือบตาย กดสุดแล้วดูหัวเลยแรงดันหมันเที่ยวมาก พี่หมีมันเร็วมากเพราะว่าเราไม่กดเบรกเลยสักแอะ
อืม
ไม่เบรก
หนุกไหมคะ
หนุกมากเกือบตาย ขี้เกือบแตก เพื่ออะไร
<laughs> ก็เป็นเล่น coaster แบบนี้ จริงๆอ่ะมันควรจะแบบหลอกเราว่า ตรงนี้ใช่ปะแต่มันควรจะแบบไปฟืบอีกรอบหนึ่ง
ใช่ใช่อันนี้มันคือขึ้นแล้วก็คือจบแล้วอะ
ใช่ อ่ะ ประเด็นก็คือที่นิ่งๆอย่างเงี้ยคือรอบสองค่ะ เพราะว่าอยากได้ footage อยากแบบดูสวยๆ แต่รอบแรกก็คือ กรีดกัน
เกือบตาย
เกือบตายอยู่อย่าง ใครอยากมาก็ลองเล่นดูได้นะคะ ความสุขในราคา220 บาท
ใช่ไม่แพงหนุกด้วย
ใช่ ซ้ำกันสองรอบ
เครื่องอื่นไม่ต้องเล่น zipline แพงมันหลายถาดแล้วก็เป็นพันอ่ะอันนี้220
อืม
บาทเอง
อืมแพ็กเกจไม่เอาละ
เออ
เออเอางี้แหละ คนไม่กลัวตาย
<laughs>
อยากไปเล่นอะไรต่อไหม
เคล็ดลับก็คือต้องไม่บอกเขาว่าเราหนักเท่าไหร่เพราะเขาไม่มีช่าง ที่คนขายตั๋วบอกว่าก็ไม่ต้องไปบอกเขาครับว่ามันเกินอันนี้ช็อตหนึ่งนะความปลอดภัยระดับที่หนึ่ง แล้วความปลอดภัยระดับที่สองคือคนปล่อยตัวหลอกว่ามันเป็นเบรกออโต้
บอกว่า อะไร อ๋อมันเบรกอัตโนมัติครับ
เบรกออโต้ไม่มีจริงค่ะ แล้วเขาหลอกเราว่ากดไปเลยกดไปสุดไม่งั้นรถไม่ไปเดี๋ยวมันเบรกให้เองครับ
อืม
ไม่ค่ะมันปล่อยมือดึงคันเร่งออกดึงคันบังคับออกคือเบรก แล้วกดไปสุดอันนี้คือเร่งค่ะเขาหลอกให้มึงเร่งค่ะ แต่มันต้องเล่นแบบนี้แหละมันถึงจะหนุก ตอนแรกคำถามเขาในหัวเขาก็ดูรีวิวไว้ใช่ไหมคำถามเขาในหัวคือแบบว่าพี่ถ้าแบบว่าเราไม่เบรกเลยอ่ะ
อ๋อ อืม
กดคันเร่งมาสุดเลยมันจะมีใครหลุดรางไหม
อืม
อันนี้เราได้พิสูจน์แล้วว่า
ไม่หลุด
กดคันเร่งสุดไม่มีหลุดราง เสียวดี
นี่มาดู สวยไหม
สวย ลายไม่หนุกเลยนะไม่หนุกกว่าไม่หนุกเลย อันนี้เหมือนความรู้สึกเหมือนจะขับรถแหกโค้งอะ
และนี่คือภาพที่ออกมาค่ะ อุตส่าห์เล่น2รอบแก้แค้นสรุปรูปบงหมดเลยค่ะ